แนวคิดและทฤษฎีการค้าระหว่างประเทศ ผมบอกว่าการค้าระหว่างประเทศเนี่ยบางอย่างเนี่ย เราต้องมีระบบการคิดหรือเป็นทฤษฎีในการที่มา support เราเพราะอะไรเพราะการค้าทั่วโลกเนี่ย ทฤษฎีการค้าทั่วโลกมีการพิสูจน์แล้วด้วยว่ามีการสำเร็จหรือไม่สำเร็จอย่างไรนั้นในการค้าระหว่างประเทศเนี่ย ทฤษฎีแนวคิดที่มีการคิดไว้แล้วเนี่ย เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ ในปัจจุบันในการทำธุรกิจได้ เพราะในการทฤษฎีต่างๆเนี่ยมันจะเกิดมาช่วงหนึ่ง เราสามารถนำมาประยุกต์ให้สอดคล้องกันเราได้โดยทฤษฎีเนี่ยมันมีการสำเร็จพิสูจน์มาแล้วได้ว่าแล้วก็โดยมากบริษัทข้ามชาติทั้งหมดหรือต่างประเทศทั้งหมดมีการใช้อยู่นะครับ แนวคิดการค้าระหว่างในยุคพาณิชยนิยมเนี่ยนะครับ นะมันมีการวิวัฒนาการอย่างนี้ผมจะให้นักศึกษาดูในจากภาพเลยครับ เดิมเนี่ยเรามีความคิดแบบพาณิชยนิยม ต่อมาก็เป็นลัทธินิยมหรือลัทธิป้องกันการค้านะครับต่อมาก็เป็น ยุคคลาสสิกของแนวคิดเสรีนิยมนะครับ เห็นว่าการค้าระหว่างประเทศเนี่ยมีการพัฒนามา3ช่วงใหญ่ๆนะครับ ช่วงนี้เป็นอย่างไรช่วงนี้เป็นอย่างไรช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับ แนวคิดของประเทศในยุคพาณิชยนิยมเนี่ย เขาบอกว่าสาระสำคัญก็คือทองคำโลหะเงินเนี่ยเป็นรูปแบบ การสะสมมั่งคั่งที่ดีที่สุด เขาไม่สนใจตัวเงินนะสนใจทองคำกับโลหะนะครับว่าโลหะเงินเนี่ยมีค่าที่สุดถ้าใครมีมากกว่าได้เปรียบนะครับนะมีความมั่งคั่งจากการโลหะนะครับมีอำนาจถ้าคุณมีทองมาก มีเงินมากคุณก็สามารถมีอำนาจทางการทหารนะครับที่เหนือผู้แข่งขัน ใครจะมา นั้นสมัยก่อนเนี่ย จะใช้กองทัพในการปกป้องการค้า นะครับซึ่งต่างกันสมัยนี้นะครับซึ่งสมัยก่อนนั้นใช้แรง มากกว่าใช้สมอง นะครับ แล้วต่อมาคือมาตรการการค้าเนี่ย จะช่วยเหลือผู้ผลิต ภายในประเทศเท่านั้นจะไม่มีการนำสินพยายามไม่ให้นำสินค้าเข้ามาในประเทศ นะครับ แล้วก็ เราเห็นว่าการค้าเนี่ยจะผูกขาดระหว่างประเทศที่เป็นประเทศแม่ครับกับประเทศอาณานิคมทฤษฎีการค้าระหว่างยุคในยุคคลาสสิกเนี่ยในยุคก่อนเนี่ย เขาเลยมี2ทฤษฎีคือทฤษฎีความได้เปรียบโดยสมบูรณ์และทฤษฎีความได้เปรียบโดยการเปรียบเทียบนะครับ ที่ใช้กันอยู่นะครับ ทฤษฎีการได้เปรียบสมบูรณ์เนี่ยเป็นความคิดของอดัมสมิธชาวสกอตแลนด์นะครับ เป็นความคิดในยุคที่เมื่อกี้ผมบอกในพาณิชยนิยมนะครับคือเขาบอกสมมติฐานเขาแนวคิดคือ มีประเทศสองประเทศและมีสินค้าเพียงสองอย่าง นั้นจะเห็นว่าแนวคิดเนี่ยทำให้สมัยก่อนนั้นประเทศล่าอาณานิคมในยุโรปจะมีแค่ ที่ชัดเจนนะที่ มีที่ชัดเจนเนี่ยนะแต่บ้านเราก็จะมี อังกฤษกับฝรั่งเศส นะครับ ส่วนอเมริกาเหนือก็จะมีสเปน มีอังกฤษ สเปนก็ไปอเมริกาใต้อังกฤษกับอเมริกาอังกฤษกับฝรั่งเศสก็ไปอเมริกาเหนือนะครับสหรัฐอเมริกาปัจจุบันนะครับแล้วเขามองว่าแรงงานเนี่ยเป็นปัจจัยเดียวที่มีใช้ในการผลิตนะครับ นั้นแรงงานมีจำนวนคงที่ นั้นประเทศนี้ไม่มีการว่างงาน เพราะใช้แรงงานคนอย่างเดียวไม่ใช่เครื่องจักรนะ เขาบอกในแต่ละประเทศเนี่ยคนงานมีศักยภาพและคุณภาพในการผลิตงานเท่ากันนะครับ เขาบอกในการผลิตสินค้าเนี่ยที่ผมบอกว่าแนวคิดเนี่ยใช้คนเป็นหลักแรงงานเป็นหลักนะครับเป็นแรงงานต่อหน่วยสินค้าหรือว่าราคาต้นทุนสินค้าหรือต้นทุนราคาขายเนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนแรงงานที่ใช้นะครับ แล้วก็ไม่มีการเคลื่อนย้ายแรงงานระหว่างประเทศนะครับ แต่ภายในประเทศเนี่ยคุณจะไปบริษัท A B C ก็ได้แต่ไม่เอาแรงงานจากต่างประเทศเข้ามานะครับเพื่ออะไร เพื่อไม่ให้เกิดการว่างงานในประเทศนะครับ นั้นการรูปแบบอีกคือการค้าขายเนี่ยเป็นลักษณะแลกสินค้าไม่มีเงินมาเกี่ยวข้อง ที่ผมบอกแล้วไงว่าเงินสมัยก่อนไม่มีค่าในคือทองและทองและเงินทองคำและเงิน นั่นหมายว่าประเทศฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เอาพริกไทยมาจากอินโดนีเซีย ก็เอาพริกไทยเนี่ยไปแลกกับทองคำแบบประเทศที่ต้องการ ไปแลกไม่เอาตัวเงินเพราะเงินไม่มีค่าสมัยนั้นนะครับเป็นทองคำเป็นหลักนะครับ แล้วก็ในการกำหนดสินค้าในการแข่งขันเนี่ยเป็นการค้าแบบสมบูรณ์คือเป็นการค้าเสรีนะครับเสรี นะครับ ในการกำหนด ราคาสินค้าเนี่ยไม่มีค่าขนส่ง นะครับ ไม่มีค่าขนส่งปรากฏนะไม่มีค่าส่งเขาว่าปรากฏแล้วกันแต่เราอาจจะอยู่ในสินราคาสินค้าเหมือนที่ตอนนี้ที่มีการขายออนไลน์ไม่มีค่าขนส่งครับแต่ราคาอยู่ในสินค้านะครับ10คือเทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงในการต่างประเทศไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อาจแตกต่างกันในการผลิตนะสองประเทศเนี่ยผมว่าประเทศกประเทศขอเนี่ย เทคโนโลยีเนี่ย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย แต่อาจเปลี่ยนแปลงกันในด้านผลิตวิธีผลิตวิธีใช้นะครับ บอกว่าตั้งแต่ข้อ2จนถึงข้อ5เนี่ยนะข้อ5เนี่ยรวมกันเขาเรียกทฤษฎีมูลค่าทางแรงงานจะเห็นว่าทฤษฎีเนี้ย มุ่งการใช้แรงงานเป็นหลักในการผลิต นะให้ความสำคัญกับแรงงานเป็นหลักนะครับ ต่อมาทฤษฎีความได้เปรียบโดยสมมูลนะครับแนวคิดเขาบอกประเทศหนึ่งจะได้เปรียบโดยสมมูลถ้าประเทศนั้นสามารถผลิตสินค้าได้มากกว่าประเทศหนึ่งด้วยปัจจัยที่เท่ากันนะครับต่อมาความได้เปรียบโดยเปรียบเทียบเนี่ยเป็นแนวคิดของเดวิดริคาโดชาวอังกฤษ เขาบอกว่าโครงสร้างต้นทุนในการผลิตสินค้าต่างกันทำให้ราคาสินค้าต่างกัน เป็นแนวคิดเหมือนสมัยใหม่นะถ้าสินต้นทุนเราต่างกันเนี่ยราคาเราสามารถปรับแต่งได้ นั้นการค้าต่างประเทศจะเกิดขึ้นเมื่อประเทศตนเนี่ยสามารถผลิตสินค้าที่ต้นทุนต่ำกว่า โดยเปรียบเทียบกับนำเข้าแล้วนำสินค้าออกเนี่ยขณะนี้ก็นำเข้าสินค้าที่มีต้นทุนสูงว่าสมัยก่อนเราบอกแล้วเราผลิตข้าวด้วยต้นทุนต่ำกว่าเราไม่มีนำข้าวเข้าประเทศไทย แต่สมัยก่อนเราซื้อรถยนต์เพราะเรารถยนต์ผลิตรถยนต์ในประเทศไทยแล้วเนี่ยต้นทุนเราสูงกว่าเราก็ถือว่าเราก็เอาสั่งซื้อรถยนต์มาจากต่างประเทศแต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแปลงเพราะว่าเขาย้ายฐานผลิตมาเข้าประเทศไทยแล้วก็จะมีแนวโน้มจะย้ายออกอีกเหมือนกันเขาบอกว่าทฤษฎีเนี้ย ที่ได้ประโยชน์คือในการใช้ผลิตทรัพยากรในการผลิตสินค้าเนี่ย เวลาผลิตผลิตภัณฑ์เนี่ยหรือผลิตอะไรต่างๆเนี่ย ได้ประสิทธิภาพสูงสุดเพราะอะไรไหมเราบอกเราผลิตสินค้าที่เราได้เปรียบต้นทุนที่ต่ำกว่า นั้นต้นทุนเราผลิตข้าวเนี่ยว่าเราผลิตข้าวเนี่ย1 ตันเนี่ยใช้เงิน 1,000 บาท แต่ประเทศอื่นเนี่ยอาจจะใช้1 ตันเนี่ยใช้เงินถึง 5,000 บาท อย่างเงี้ยเราได้เปรียบเพราะว่าเราผลิตได้ ในจำนวนเข้ากันแต่ว่าต้นทุนเราต่ำกว่าอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดประเทศผมว่าอย่าง สิงคโปร์เนี่ย สิงคโปร์ใกล้ๆดีกว่าผมจะเห็นชัด สิงคโปร์เนี่ยผลิตข้าวเนี่ย ต้นทุนเขาเนี่ยสูงกว่าประเทศไทยผลิตข้าว แต่สิงคโปร์เนี่ย ผลิตน้ำมัน นะน้ำมันสำเร็จรูปนะถูกกว่าบ้านเรา ถ้าเราผลิตเองเนี่ยแพงเอาแปรรูปแปรน้ำมันเนี่ยแพง เพราะสิงคโปร์เป็นท่าเรือน้ำมัน นะครับอย่างเงี้ยเราก็พยายามจะนำเข้าน้ำมันจากสิงคโปร์เพราะต้นทุนบ้านเราเนี่ยเวลาผลิตเนี่ยมันจะสูงกว่านะครับเราจะเห็นว่า ปัญหาน้ำมันเถื่อนบ้านเรามันถึงไม่เยอะในภาคใต้เพราะว่าสามารถนำเข้าจากสิงคโปร์หรือมาเลเซียที่ถูกกว่าบ้านเรานะเพราะเขามีแหล่งดีกว่านะครับต่อมาเรื่องทฤษฎีแนวคิดและทฤษฎีการค้าระหว่างประเทศยุคนีโอคลาสสิกเนี่ย มีสองคนที่ได้รับการยอมรับคือที่โด่งดังก็คือทฤษฎีการค้าระหว่างประเทศของเฮกเชอร์โฮลินนะครับ แล้วต่อมาก็ทฤษฎีว่าด้วยการเท่าเทียมของปัจจัยราคาการผลิตนะครับแต่ทฤษฎีการค้าระหว่างประเทศของเฮกเชอร์โฮลิงเนี่ยเฮกเชอร์โฮลิงเนี่ย เป็นนักเศรษฐศาสตร์ชาวสวีเดนนะครับที่คิดทฤษฎีขึ้นมา เขามีข้อสังเกตสำคัญสองประการคือเขาบอกว่า ปัจจัยการผลิตทรัพยากรที่มีอยู่แตกต่างกันระหว่างประเทศ สองประเทศเนี่ยมีปัจจัยการผลิตที่แตกต่างทรัพยากรแตกต่างกันนะครับไม่เหมือนกันที่สองคือ สินค้ามีต้นทุนแตกต่างตามปัจจัยที่ใช้การผลิตนะครับหรือทรัพยากรเนี่ยแตกต่างกันแล้วเนี่ยต้นทุนก็แตกต่างตามที่ปัจจัยในการผลิตถือว่าบ้านเราผลิตน้ำมันพืชเพราะเรามีข้าวสารเยอะน้ำมันมามันรำข้าวเมื่อเทียบกับ ญี่ปุ่นผลิตน้ำมันข้าวจะเห็นว่าปัจจัยการผลิตเนี่ยหรือทรัพยากรเนี่ยต่างกันเราผลิตได้เยอะญี่ปุ่นผลิตได้น้อยและข้าวน้อยนั้นเวลาทำวัตถุดิบออกมาเนี่ยเราจะผลิตได้มากนั้นญี่ปุ่นถึงได้สั่งซื้อข้าวน้ำมันพืชจากบ้านเราเป็นหลักมาทฤษฎีการไอ้ทฤษฎีของเฮกเชอร์เนี่ยที่ผมดูเมื่อกี้ผมบอกนะครับถ้าประเทศ B เนี่ยว่าประเทศ B เนี่ยผลิตสินค้า Y เนี่ยนะครับใน Y ได้จำนวนเท่านี้ นะครับแต่จำนวนสินค้าได้เท่านี้นะครับ เท่านี้ ส่วนประเทศ A เนี่ยนะครับประเทศ A เนี่ย ประเทศ A เนี่ยนะประเทศ A เนี่ย ผลิตสินค้า X นะครับได้จำนวนเท่านี้คือ XA ถ้าสินค้าเนี่ยนะได้เท่านี้นะครับ นั้นสองประเทศเนี่ยมีความแตกต่างกันในสินค้าตัวเดียวกัน นั้นประเทศ B ก็จะทำตัวนี้ประเทศ A ก็จะทำตัวนี้นะครับ ต่อมาทฤษฎีระหว่างประเทศ เฮกเชอร์โฮลินเนี่ยที่ใช้กันอยู่ทั่วไปในโลกเนี่ยนะครับเขามีข้อสมมติฐานว่า ประเทศที่กล่าวถึงในที่ที่ผลิตสินค้าสองสิ่งเนี่ยโดยใช้ปัจจัยสองอย่างเท่ากันเนี่ย จะมีฟังก์ชันการผลิตเดียวกัน ใช้สินค้า หรือว่าผลิตภัณฑ์เดียวกันเนี่ยหรือวัตถุเดียวกันจะใช้ผลิตในรูปแบบเดียวกันในฟังก์ชันผลิตเดียวกันคือใช้กลั่นใช้กลั่นเหมือนกันไม่ใช่ว่าอีกคนใช้กลั่นอีกคนใช้บดอย่างเงี้ยความแตกต่างในการผลิตเนี่ย มันมีผลต่อต้นทุนแม้ถึงปัจจัยเดียวกันแต่เขามองเปรียบเทียบว่า ทั้งสองแห่งใช้ ฟังก์ชันการผลิตเดียวกันนะครับ เขาบอกว่าต่อมาคือความสัมพันธ์การผลิตสินค้าทั้งสองชนิดเนี่ยเกิดจากการใช้ปัจจัยผลิตทั้งสองชนิด เมื่อมีการเพิ่มปัจจัยขึ้นมานะครับปัจจัยการผลิตขึ้นมาจะส่งให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นหรือว่า เราเคย ผลิต น้ำมันรำข้าว ได้ ถ้าตันหนึ่งบอกผลิตได้500ขวด ใช่ไหมสมมติว่า500ขวด นั้นถ้าเราเพิ่มผลิตเป็น10ตันเนี่ยนั้นปริมาณผลิตเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามที่ปัจจัยเราใส่เข้ามานะครับ สามคือมีการแข่งขันในตลาดปัจจัยและสินค้าที่ตลาดสินค้าสมบูรณ์นะครับ ในการนี้แต่เขาจะคิดก็คือเขาไม่มีต้นทุนการขนส่งหรือภาษีมากีดกันเพราะอะไรคือผลิตว่าเราผลิตด้วยกันทั้งคู่เนี่ยต้นทุนเท่ากันนะครับ ถ้าคนหนึ่งมีภาษีเข้ามาและขนส่งเข้ามาจะทำให้ราคาในการขายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง สองคือประเทศคู่ค้ามีความแตกต่างในปัจจัยการผลิต ปัจจัยการผลิตอาจจะเป็นเงินหรือว่าแรงงานก็ได้นะครับที่แตกต่างกันแต่เขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญคือ ความต้องการของประชาชนทั้งสองประเทศเหมือนกันเหมือนว่าคนไทยต้องการน้ำมัน รำข้าวญี่ปุ่นต้องการน้ำมันรำข้าวเช่นกัน อย่างเงี้ยเป็นความต้องการที่เหมือนกันนะครับเป็นงานที่ต้องการที่เหมือนกันนะครับ นั้นเพราะว่าสามารถผลิตเปรียบเทียบกันได้ต่อมาทฤษฎีว่าด้วยการเท่าเทียมของราคาและการปัจจัยการผลิตนะครับ ทฤษฎีนี้เขาบอกว่าการค้าระหว่างประเทศทำให้ราคาสัมพัทธ์หรือว่าราคาโดยเปรียบเทียบ ของทั้งสองประเทศเนี่ยเท่ากัน นะฮะ นั้นราคาการค้า ราคาแต่ละชิ้นของระหว่างประเทศเนี่ยก็เท่ากันเช่นกันครับดังนั้นการค้าระหว่างประเทศเนี่ยจึงมีผลต่อราคาและสินค้าที่ค้าขายระหว่างประเทศ ทฤษฎีเนี้ยเขาบอกว่ามีในเป็นให้เกิดการเหมือนนัยยะทำให้เกิดการค้าเสรีนะครับ นั้นปรากฏว่าถ้าอะไรไหมเขาก็ดูว่าถ้าแรงงานมีคุณสมบัติเหมือนกัน อัตราค่าจ้างเท่ากัน นะครับ อัตราค่าจ้างเท่ากัน เพราะว่าแต่จริงๆในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันมีสภาพ เศรษฐกิจเข้ามายุ่งนะครับแต่ทฤษฎีเขาสมัยก่อนนะไม่ได้มองเรื่องเศรษฐกิจนะครับมองเรื่องว่าการผลิตเป็นยังไง ต่อมาแนวคิดของการค้าระหว่างประเทศสมัยใหม่นะครับ เป็นแนวคิดสมมติฐานของความแตกต่างของเทคโนโลยีและวัฏจักรของสินค้า นะครับ ว่า ถ้าแต่ละประเทศมีเทคโนโลยีที่ต่างกัน มีความแตกต่างกันหรือว่าถ้าจากสินค้ามีการแตกต่างกันว่า เราผลิต อาหารกระป๋องเราบอกอยู่ใน2 ปีในสิ่งเดียวกันว่าเราผลิตอาหาร ผักดองใส่กระป๋องเราบอกอยู่ใน2 ปี แต่อีกประเทศหนึ่งบอกวัฏจักรสินค้าแล้วเขาผลิตอาหารกระป๋องเนี่ยผักดองเนี่ยอยู่ใน5 ปีเพราะเราประเทศที่ต่างกันในการเก็บรักษาคุณภาพนะครับต่างกัน สองแนวคิด สมมติฐานระหว่างประเทศที่เกิดขึ้นจากต้นทุนค่าขนส่ง เห็นว่าเมื่อกี้ในของเชื่อไม่คือไม่คิดค่าขนส่งเลย นะครับแต่แนวคิดสมัยใหม่เนี่ยมีค่าขนส่งเกิดขึ้น นั้นราคาเนี่ยจะเกิดขึ้นจากเอาต้นทุนค่าขนส่งมารวมด้วยนะครับ เป็นแนวคิดปัจจุบันนี้ที่มีอยู่นะครับบวกต้นทุนในการขนส่ง สามคือแนวคิดใน แนวคิดการค้าในสินค้าที่มาจากอุตสาหกรรมเดียวกัน ในการเปรียบเทียบเนี่ยนะครับต้องสินค้าที่มาจากอุตสาหกรรมเดียวกันไม่ใช่บอกว่าเอ้ยคุณผลิตรถยนต์ผมผลิตอาหารเกษตรมาเปรียบเทียบกันนี่ไม่ได้ แล้วต่อมาคือแนวคิดต้องใช้ทฤษฎีความได้เปรียบในเชิงแข่งขัน ที่เขาบอกว่าที่ผมบอกแล้วว่าสมัยก่อนนะทุกคนจะแลกเปลี่ยนแต่ว่าทฤษฎีใหม่เนี่ยคุณทำยังไงก็ช่างในทฤษฎีนี้ ต้องได้เปรียบในการแข่งขัน นะครับ ธุรกิจ ไม่ใช่มูลนิธิที่ ให้นะครับธุรกิจต้องอิงจาก ผลประโยชน์ที่ได้รับกลับมาสู่องค์กรเพื่อมาเลี้ยงดูโครงสร้างหรือว่าในส่วนที่เกี่ยวข้องในองค์กรไม่ว่าเรื่องคนหรือว่าเรื่องต่างๆนะครับนั้นการได้เปรียบในการแข่งขันเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นของทฤษฎีระหว่างประเทศสมัยใหม่นะครับ แนวคิดว่าในสมมติฐานความแตกต่างทางทฤษฎีและ วัฏจักรเนี่ยนะเขาให้บอกว่าประเทศที่มีแรงงานที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีนะ ไอ้ตัวนี้จะได้เปรียบนะครับ เหมือนการลงทุนไปนะครับค้นคว้า สินค้าไป สามารถสร้างตลาดตัวเองได้มีอำนาจในการผูกขาดตลาดในการจำหน่ายหมดต่อมาระยะหนึ่งแล้วมีคนสามารถตอนที่เขามีการผูกขาดเนี่ยถ้ามีการจดทะเบียนลิขสิทธิ์ไว้ต่อมาช่วงหนึ่งเนี่ยมีบริษัทคู่แข่งเนี่ยหรือบริษัทอื่นเนี่ยสามารถผลิตและลอกเลียนแบบเข้ามาแย่งชิงตลาดได้นั้นการพัฒนาต้องสอดคล้อง ต่อมา ทฤษฎีวัฏจักรสินค้าเนี่ยพัฒนาโดยเรมอนด์วอร์นันนะครับคิดว่าสินค้าใหม่ที่พัฒนาเข้ามาตลาดแล้วเนี่ย ต้องใช้ที่มาสู่ตลาดเนี่ยนะใหม่ๆเนี่ยต้องใช้ทักษะของแรงงานที่สูง เมื่อสินค้าเทคโนโลยีเนี่ยจะพัฒนาได้คนที่ทำหรือบุคลากรที่ทำต้องมีความรู้ที่สูงขึ้นนะครับที่สูงกว่าคนอื่นเพื่อพัฒนามาได้และการยอมรับได้ ผลิตมาจนเป็นมาตรฐานของสินค้านะครับเป็นมาตรฐานสินค้าเหมือนสมัยก่อนนะจะมียุคหนึ่งที่ไอที ด้านไอทีเนี่ยที่ผมเคยทำงานอยู่นะครับ จะมีหน่วยงานที่พัฒนาด้านการสื่อสารออกมาเนี่ย แล้วสามารถครองตลาดได้ ตัวเองกำหนดเป็นมาตรฐานของโลกเลยนะตัวเองมีส่วนสำคัญในการกำหนดเลยนะว่าถ้าคุณจะเข้าตรงนี้เป็นมาตรฐานเหมือนสมัยก่อนที่วิดีโอนะครับเป็น VHF หรือเป็นเงี้ยหรือต่อของไอ้ ของโซนี่อีกค่ายหนึ่งเนี่ยต่างคนต่างสร้างมาตรฐานเข้ามาแต่ขึ้นอยู่ว่าใครยอมรับในสังคมมากกว่านะครับในตลาดมากกว่านั่นก็บอกว่าการพัฒนาสินค้าใหม่เนี่ยนะต้อง มีเทคนิคในการผลิตได้มาตรฐานไม่ใช่10 ชิ้นไม่เหมือนกันไม่เหมือน2 ชิ้น 3 ชิ้นไม่ได้ต้องเหมือนกันหมดนะ ต้องใช้การใช้แรงงานที่เป็นสัดส่วนผู้เชี่ยวชาญน้อยลงเพราะอะไรเพราะเขาใช้เทคโนโลยีแล้ว ใช้เทคนิคการผลิตแล้วนะครับต่อมาทฤษฎีวัฏจักรโรงงานสินค้าเนี่ยมีแบ่งเป็น3หลักคือ ขั้นตอนแรกเนี่ย นะครับวัฏจักรสินค้าเนี่ยมันมี3วงจร ง่ายๆคือ1ขั้นตอนการผลิตสินค้าใหม่ พอสินค้าใหม่ปุ๊บเนี่ยออกมาเนี่ยคนเริ่มมองสินค้าไม่สนใจไหมเงี้ยเหมือนที่ ค่ายต่างๆวาง iPad เข้ามานะครับสินค้าใหม่เข้ามาขั้นตอน2ก็จะที่สินค้าเนี่ยเจริญเลยคนใช้กันหมด 5G ออกมาคนเริ่มเห็นเต็มที่แล้วต่อมาก็กำหนดเป็นขั้นตอนผลิตสินค้ามาตรฐานนั้นใครผลิต 5G เนี่ยต้องเป็นมาตรฐานใช้สเกลหรือใช้หลักสนิ เพราะว่าถ้าไม่ใช้ตามนี้แล้วเนี่ยคุณก็ ไม่อยู่ในสินค้าที่สังคมต้องการหรือไม่ได้มาตรฐานตามการผลิต นั่นถือว่าใครผลิตสินค้าใหม่จะได้เปรียบ ผลิตเสร็จถ้ามันดีขึ้นถ้ามันคนยอมรับเลยคุณจดเป็นมาตรฐานเลยหรือจดลิขสิทธิ์ได้เลย ใครจะมาใช้ต้องใช้มาตรฐานคุณเป็นหลัก ถ้าไม่สามารถพัฒนาตามมาตรฐานคุณได้เขาก็ไม่สามารถแย่งตลาดคุณได้ต่อมานะครับแนวคิดการสงการค้าระหว่างประเทศที่เกิดจากต้นทุนขนส่งผมว่าต้นทุนขนส่งเนี่ยมีผลกระทบต่าง ประเทศคือเพราะอะไรไหมเพราะมันมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเพราะว่าเราขนสินค้าจากบ้านเราไปยุโรปเนี่ยสินค้าที่วางบ้านเราเนี่ยนะครับมันต้องมีค่าใช้จ่ายตั้งแต่ออกจากบ้านเราไปถึงตลาดยุโรปนะครับแล้วก็จากยุโรปเนี่ยถึงท่ายุโรปแล้วส่งไปสู่ผู้บริโภคเนี่ย มันมีค่าใช้จ่ายตลอดอันเนี้ยแนวคิดที่เกิดขึ้นมาจากต้นทุนการสินค้าจากสมัยก่อนเราไม่เคยคิดนะครับทฤษฎีเก่าไม่เคยคิดแต่ทฤษฎีใหม่ต้องคิดนะครับอันที่มีค่าขนส่งสูงขึ้นเนี่ยทำให้ผู้ผลิตภายในเนี่ย ได้เพียงพอกับสิ่งโดยไม่ต้องเป็นต้องนำเข้าเพราะว่าถ้ามีสินค้าเข้ามาเนี่ยเมื่อค่าขนส่งว่าสินค้าถ้าเราผลิตในประเทศเนี่ย ในสิ่งเดียวว่าสินค้า A ผลิตบ้านเราราคา10 บาท เราขายบ้านเรา10 บาทแต่ถ้าสินค้า A เรานำเข้ามาจากสิงคโปร์เนี่ยมันมีค่าขนส่งสิงคโปร์มานะครับพอสิงคโปร์มาปุ๊บเนี่ยมันจะมีค่าบวกค่าส่งมานั้นราคาของที่สินค้าที่จากสิงคโปร์เข้ามาเนี่ยมันก็จะสูงกว่าราคาเราที่เราผลิตในประเทศไทย นั้นเนี่ยผู้ผลิตในประเทศเนี่ยสามารถอันเนี้ย นะครับแต่ตัวเนี้ยมาตามการผลิตนะครับ ให้เทียบเท่าให้เท่ากับให้ทดแทนนำเข้าได้เลยนะครับแนวคิดการสินค้าอุตสาหกรรมเดียวกันเนี่ยเป็นแนวคิดที่เกิดจากสองด้านคือด้านอุปสงค์นะครับคือความต้องการผู้บริโภคในประเทศที่มีลักษณะเท่ากัน หรือว่า ประเทศไทยทานข้าวประเทศลาวทานข้าวอันนี้อุปสงค์ความผู้บริโภคก็คือซื้อข้าวเหมือนกัน แต่เป็นข้าวเหนียวที่นะ ประเทศถึงว่าประเทศบริโภคข้าวกับเราเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างจีนเนี่ยบริโภคข้าว นั้นจีนกับเราผู้บริโภคทั้งสองประเทศความต้องการเหมือนกันคือเราต้องการบริโภคข้าวจีนก็บริโภคข้าวเหมือนกันที่สองคือลักษณะอุปทานการเกิดจากลักษณะการผลิตบางประเทศที่มีต้นทุนเนื่องจากการประหยัดขนาด ที่เราบอกแล้วว่า ประเทศยิ่งผลิตสินค้าจำนวนมากเท่าไหร่แนวคิดสมัยใหม่นะครับว่าในพื้นที่เท่าเดิมแล้วกันนะครับถ้าผลิตได้มากกว่าก็ได้เปรียบต่อมาการอุตสาหกรรมเดียวกันที่เป็นด้านอุปสงค์คืออะไรเป็นแนวคิดของสเตฟานลินเดอร์นะครับนักเศรษฐศาสตร์ชาวสวีเดน นะครับ บอกว่าการค้าระหว่างประเทศมีสินค้าอุตสาหกรรมเป็นผลจากความคล้ายคลึงความต้องการความ คล้ายคลึงความพอใจรสนิยมของผู้บริโภคนั้นนะแล้วมีการพัฒนาธุรกิจในระดับเดียวกันแนวคิดเนี่ยจะเห็นว่าในยุโรป ประเทศในยุโรปเนี่ยเนื่องจากวัฒนธรรมเขาจะใกล้เคียงกัน ความพึงพอใจรสนิยมสินค้าเขาเนี่ยจะไม่แตกต่างกันมาก นะครับแต่บ้านเราเนี่ยบ้านเรากับประเทศข้างเคียงเนี่ยมันใกล้เคียงกันก็เป็นได้ แต่บ้านเรารสนิยมความบริโภคสินค้าเนี่ยในสามเดียวที่มาจากใกล้เคียงแต่เรากับจีนเนี่ยจะต่างกัน ถึงแม้เราเขาบริโภคข้าวเขาต้องบริโภคข้าวหอมมะลิของเราข้าวเสาให้ข้าวผสมอะไรต่างๆแต่จีนเนี่ยต้องส่งข้าว อย่างเงี้ย ถึงแม้จะมีมาจาก สินค้าเดียวกันแต่ความรสนิยมเนี่ยต้องมีความคล้ายคลึงกันในยุโรปทำได้เรากับลาวเนี่ยทำได้รสนิยมไม่คล้ายกัน หรือประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเนื่องจากวัฒนธรรมเราเชื่อมมันอยู่ เนี่ยมีความคล้ายคลึงนะครับแนวคิดนี้เขาบอกว่ามีประโยชน์ก็คือในเรื่องของตายี่ห้อ สินค้าเดียวกันประเภทเดียวกันนะ ยี่ห้อไหนได้รับความหรือตาสินค้าไหนได้การยอมรับมากกว่าเนี่ยจะเป็นเจ้าตลาด ไม่ใช่ว่าเอ้ยเราผลิตสินค้ามาแล้วเหมือนกัน ขายก็ได้แต่จริงความแตกต่างเนี้ยมันเกิดขึ้นจากการที่เราสร้างแบรนด์ของเราหรือตราสินค้าเราให้เหนือกว่าคู่แข่งขันให้มีความจำในของผู้บริโภคต่อมา สินค้าอุตสาหกรรมเดียวกันที่มีสาเหตุจากด้านอุปทานครับบอกแล้วอุปทานเนี่ยการประหยัดขั้นต่อขนาดเนี่ยมีผลต่อต้นทุน คุณยิ่งผลิตจำนวนมากนะครับเป็นจำนวนมากต้นทุนคุณจะต่ำลง ที่ผมบอกแล้วว่าเราเดินสินค้าเราเดินเครื่องเนี่ย24 ชั่วโมงผลิตสินค้าได้100 ชิ้นแต่ถ้าเราเดินเครื่อง 1,000 ชั่วโมงเนี่ยไอ้100 ชั่วโมง24 ชั่วโมงเนี่ยลักษณะได้เป็นหมื่นชิ้นเนี่ย ทำให้จำนวนมากเนี่ยต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆหรือคนต่างๆเนี่ยน้อยลงนั้นในการประหยัดขนาดเนี่ยนะจะเพิ่มให้การผลิตเพิ่มขึ้น แต่ว่า คุณต้องใช้อัตรากับปัจจัยการผลิตคือสินค้าสมมติว่าเราผลิต สีข้าวสารเนี่ย บอกสีข้าวสารเนี่ยข้าวสารเนี่ยเราทำได้1วันละ10ได้10ตัน โดยใช้ข้าว20ตันข้าวเปลือก20ตัน แต่เขาบอกในเวลาเดียวกันคุณต้องทำ100ตันเนี่ย คุณต้องเพิ่มข้าวสาร ไม่ใช่20ตันแล้วคุณต้องเป็น 2,000 ตันเพื่อให้100ตันได้อย่างนี้เป็นต้นนั้นประหยัดขนาดในส่วนการผลิต แล้วเอาพุทที่ออกมาแต่ไม่ได้ประหยัด ปัจจัยในการผลิตเพิ่มขึ้นเมื่อคุณเดินคุณซื้อผลิตวัตถุดิบมาเนี่ยมันขึ้นอยู่จำนวน อินพุตเข้าไปนะครับ ต่อมาการค้า ในอุตสาหกรรมเดียวกันที่มีสาเหตุจากด้านอุปทานนะ การประหยัดต่อขนาดเนี่ยนะครับ มันมีสองอันคือ ประหยัดภายในคือแบ่งกันทำงานที่ผมบอกเมื่อกี้ไงคุณมีเครื่องจักรคุณแบ่งการทำงานให้เครื่องจักรทำงานสูงสุด อันที่สองคือการประหยัดขนาดที่เกิดจากภายนอกอุตสาหกรรม นะครับ เป็นการขยายตัวการผลิตวัตถุดิบสมมติว่าระบบการผลิตเนี่ยประหยัดขนาดเนี่ยวัตถุดิบเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นการผลิตเนี่ยถ้าเราใช้แหล่งวัตถุดิบเดียวเนี่ย ทำให้เกิดการผูกขาดทำให้เราเสียหายนั้นพยายามการหาแหล่งผลิตเนี่ยควรมีมากกว่าหนึ่งแหล่งการผลิตนะครับเพื่อให้ต้นทุนการผลิตเราเนี่ยผมว่าเขาไม่มาสามารถบอกว่า แต่จะซื้อมากได้ถูกกับเขาแค่เจ้าเดียวเขาราคาเดิมตลอดทำให้เราซื้อต้นทุนเราไม่ได้ลดลงนะครับต้องหาแหล่งที่เอื้ออำนวยในการที่จะ ต่อการผลิตเรานะครับ ต่อมาทฤษฎีความได้เปรียบในการแข่งขันเนี่ยเป็นของไมเคิลอีพอตเตอร์นะครับไมเคิลอีพอตเตอร์เนี่ยแต่เป็นแค่ E มีคำว่า E พอตเตอร์ทั้งนั้น เขาบอกโลกเนี่ยในการแข่งขันเนี่ยตอนนี้ใช้กันอยู่ ทั่วไปในปัจจุบันใช้อย่างแพร่หลายในปัจจุบัน ไมเคิลอีพอตเตอร์เนี่ยเขาบอกว่าการแข่งขันในโลกเนี่ยต้องหากลยุทธ์ที่ดีที่สุดนะครับต้องได้เปรียบในการแข่งขัน ถ้าไม่ได้เปรียบอย่าไปทำนะครับ มันขัดกับธรรมาภิบาลเนี่ยเพื่อเราเพื่อเชื่อนะแต่ไมเคิลพอตเตอร์เนี่ยเขามององค์กรนะสร้างผลประโยชน์ได้เมื่อไหร่ มันก็กลับมาสู่ชุมชน กลับมาสู่ประเทศ นะครับ ดังนั้นเขาบอกต้องประเมินจุดแข็งจุดอ่อนของอุตสาหกรรมในตนแล้วประเทศคู่แข่งทฤษฎีของไมเคิลพอตเตอร์เนี่ยเขาที่เดิมว่าเขาจะเรียกระบบเพชรเพชรโมเดลมอน diamond เพชร diamond system นะ diamond model นะครับเขาบอกปัจจัยที่ได้เปรียบการแข่งขันนั้นมีอยู่4ตัวนะครับคือสภาวะการปัจจัยการผลิตภายในประเทศ2คืออุปสงค์ภายในประเทศ3คืออุตสาหกรรมที่สนับสนุนหรือเกี่ยวเนื่องในประเทศ4คือกลยุทธ์ของธุรกิจและโครงสร้างการแข่งขันต่อมาของ ไมเคิลอีพอตเตอร์เนี่ยนะฮะไมเคิลพอตเตอร์หรือทั่วไปที่เรียกสั้นๆนะฮะ เขากำหนดสร้างรูปแบบที่จากปัจจัยเมื่อกี้4อย่างนะเขามาสร้างเป็นปัจจัยก็เรียกระบบเพชรนะครับระบบเพชรเนี่ยจากปัจจัยทั้ง4ที่เมื่อกี้ผมได้กล่าวไว้เนี่ยมาเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับมาให้เห็นว่า กลยุทธ์ของโครงสร้างบริษัทนะและรูปแบบเนี่ยเป็นอย่างไรเขาเงื่อนไขทั้งปัจจัยทั้งหมดมาเชื่อมกันนั้นปัจจัยทั้ง4ส่วนเนี่ยต้องเชื่อมถึงกันต้องสัมพันธ์กันต้องมีความจะ ในแต่ละปัจจัยเนี่ยนะครับในแต่ละปัจจัยเนี่ย อาจจะมีน้ำหนักในความมุ่งเน้นต่างกันได้นะครับตามความเชี่ยวชาญของบริษัทแต่ต้องครบองค์ประกอบทั้ง4ปัจจัยนี้ในการที่จะสร้างระบบเพชรและเพื่อได้เปรียบการแข่งขันก็จะเรามอง4ตัวหลักแล้วนะครับ4ปัจจัยหลักแล้วเนี่ย สิ่งที่พอตเตอร์มาดูต่อนะเขาบอกว่ามาดูซิว่า นะครับโอกาสทางสินค้าทางธุรกิจเรามีไหม นะครับโอกาสธุรกิจจะต้องลิงก์กับตัวแปรทั้งหมด4ตัวแล้วว่าโอกาสทางธุรกิจเรามีพอไหมไม่ใช่เราผลิตน้ำมันปาล์มมาแล้วเนี่ยไม่มีผู้บริโภคเลย หรือว่าเหลือใช้จนขายไม่ออก นั้นโอกาสทางธุรกิจก็ต้องมาดูตัวว่าเฮ้ยถ้าผู้บริโภคไม่บริโภคแล้วเนี่ย เราไปขายให้บริษัทน้ำมันเชื้อเพลิงได้ไหมมาทำเชื้อเพลิงได้ไหม ถ้าได้ก็ถือเป็นโอกาสทางธุรกิจเราในการที่เราจะนอกเหนือจากที่เราจะจำหน่ายในแค่ผู้บริโภค เป็นรายย่อยทั่วไปก็กลายเป็นให้หน่วยงานที่ผลิตหรือบริษัทที่ผลิต ที่สามารถนำวัตถุดิบเราเนี่ยไปใช้เป็นวัตถุดิบเพื่อได้ต่ออย่างน้ำมันพืชปาล์มเนี่ยเราบอกว่า ถ้าคุณผลิตแล้วผู้บริโภคน้อยเนี่ยเราเอาเชื้อพวกที่เหลือเนี่ยไปขายเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตน้ำมันได้ไหมน้ำมันดีเซลที่ใช้อยู่นะครับ B10 B7 ต่างๆนะครับ ต่อมาคือมาดูบทบาท รัฐบาล บทบาทรัฐบาลเนี่ยเป็นปัจจัยเสริมในการทำอุตสาหกรรมในการทำธุรกิจเราไหม มีบทบาทอุตสาหกรรมมีขัดต่อเงื่อนไขเราไหมมีกระทบต่อโครงสร้างเราไหมมีปัจจัยปฏิบัติหรือมีอุตสาหกรรมต่อเนื่องไหม เพราะบทบาทราชการเนี่ยภาครัฐจะมีผลต่อการกำหนดรูปแบบในการทำธุรกิจเช่นกัน โครงสร้างบริษัทกัน ถ้าบริษัทร่วมทุน อาจจะได้ภาษีอย่างบริษัทที่ลงทุนโดยตรงภาษีอย่างหรือ มันขึ้นอยู่รูปแบบสินค้ารูปแบบการจดทะเบียนธุรกิจว่าเป็นแบบไหนนะครับ หรือว่าเนี่ยอย่างอุตสาหกรรมบางอุตสาหกรรมเนี่ย รัฐบาลบอกถ้าคุณใช้วัตถุดิบภายในประเทศเป็นหลักคุณจะได้ลดอะไร ลดได้ค่าตอบแทนอะไรหรือว่าได้ลดภาษีได้แล้วต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนั้นบทบาทของอุตสาหกรรมเนี่ยทางภาครัฐเนี่ยจึงมีผลนั้นในเพชรต่อมาในของพอตเตอร์เนี่ยมีการเพิ่มปัจจัยเสริมเข้ามา2ตัวนะครับคือที่โอกาสทางธุรกิจและบทบาทของ ราชการรัฐบาลที่มาเกี่ยวเนื่องกับปัจจัยหลักที่กำหนดไว้คือปัจจัยโครงสร้างของกลยุทธ์และโครงสร้างการงานของบริษัทนะครับปัจจัยด้านการประสงค์ของบริษัท กับอุตสาหกรรมที่สนับสนุนและเกี่ยวเนื่องกับบริษัทและก็สภาพปัจจัยแวดล้อมของบริษัทนั้นปัจจุบันเนี้ยตัวเนี้ย ระบบเพชรของพอตเตอร์เนี่ยจึงอยู่ในรูปแบบการที่มีการร่วมของปัจจัยเสริมเข้ามานะครับเพื่อสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในการแข่งขันต่างๆนะครับ